ตากผมให้เมียพี่น้องเอ้ย เช็ดผมให้เมีย เอาซะบ่เอาซะบ่
เฮ็ดติเฮ้ย
เอาซะบ่เอาซะบ่
เจ้ากล้าตีข่อยบ่
พอแล้วบ่จ๊ะเป็นชั่วโมงเลย ลมก็พัดวึงๆ เฮ็ดก็ นี่เอาไปให้
ร้อยมาไข่หมูแดงมาร้อย เอ้ยมวยไข่หมูแดงมาให้ น้องมวยกับบ่าวขวัญพี่น้องขอบใจ ร้านไผ่กับร้านทรายเนาะ ที่แรกเขาว่าสิไปแย่แหละวางเว้นนี่เนาะเฮ้ยเว้ากันไว้พอแฮงเนาะว่า
ลมแฮง
<laughs> ย่านกระตาความ
ยังกระตาขวำ ของเพิ่นกับผู้ไปนำกันกับกระตาขวำบ่ได้กินซัก
ก็เลยบ่พากันไป อือ
ลมแฮงพายุเข้าตอนนี้ จักพายุอิหยัง อ๋อเป็นอะไรดิ
หันใส่กล้อง หันใส่ไผ ตากไว้ได้จะนำเข้าไปกินข้าว
พอแล้วบ่จ๊ะ
เฮ็ดดีๆแหน่เฮ้ยเจ้า
มันเฮ็ดจั่งใดก็
เจ้าผัดบังลม
เฮ็ดได้ซะ
เจ้าก็อยู่ข้างกันติค่ะ
เอามันก็บ่ถึง เจ้าน้อยก็เห็นลมแฮง
เศร้าๆแน่นี่นะเฮ้ย
มันมีลมอะไร
บ่มีใดมันก็แนวนี้แหละพี่น้องใส่ลมธรรมชาติใส่ลมธรรมชาติเปล่า
โอ้ยแฮงก็ลมได้
หน้าสดๆเลย แต่ง เขาหันอะไรก็บ่มีเงินเนาะ ซาเอง เดือนปีหนึ่งเขาสองเทื่อพอหารเขาบ่ปิด คันบ่เข้าก็ย้านร้านเขาปิด
โอ้ย เขาก็สิปิดคือว่าละปีละสองเทื่อ ก็สิมาเปิดท่าอีกตั้ง365มื้อบ่เข้าได้สองมื้อ
เอามันบ่มีเงินเนาะ คลิปก็พี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด้ วิกฤตแรงอันนี้ช่วง
กราบแทบเท้าอีกเลย
กราบแทบเท้า FC ที่ฮักแพง เข้ามาเบิ่งช่องน้องสาวหล่านี่ช่องคือหลาขยังดอก
อ้าว สิว่าจั่งซั้น
อุ๊ยหนาวเด้เนาะเฮ้ย
โอ้ยพอดี
หากบ่หนาวแรงเท่ายามหนาวเนาะเพราะ
พอดีอันนี้นะมันบ่ได้หนาว
มันเป็น
พอดีนอนเปิดพัดลมคือเก่าแล้วอยู่เรือน
อุ๊ยเศร้าเดะนอนไผนอนมันโลดเนี่ย
พอบ่
มันเซาแห้งเลยซะ มันเซาเปียกแล้ว
มันบ่เซาแห้งนะ เสียจนแห้งพุ
เจ้าก็เช็ดๆๆนะเฮ้ยเอาผ้านี่เช็ด
เช็ดอะไร
ย่องๆเด้
มันบ่พอเช็ดดอกส่ำนี้มันหมาดเลยเช็ดมีแต่มันสิเปียกตื้มเพอันซื่อเปียก
อย่าแกล้งข้อย เฮ็ดดีๆ เจ้าก็มือมาถือนม
โอ้โห
แผนการอีกแต่อ้างข้อยบ่จัก
ว้าว
เฮ้ย เฮ็ด <laughs> ลักขี้หัวอยู่ผู้เดียว <coughs>
พอบ่
ถ้าอาบซ้ำๆลุงจะอาบน้ำแล้ว ลุงจะอาบน้ำจำได้ ผมคือนานยาวจังเลย
อ๋อเชื่อตัวนี้ไปมาอีก
มีรถมาอีกเลย
จ้างกี่อยู่บนทาง เลย อ่ะพอ เอาไข่มดแดงเป็นชมก่อน เนาะ
ลมขนาดพี่น้องจ้า ผมก็ยังบ่แห้งอยู่ ตอนนี้ จักไผ่ยังฮูนฮูนอยู่ในกกม่วงนี่ กกยังเกาะ กกคำคูณ กะร้อย ทำอะไร คลิปใคร
น้องมินนี่ สบายดีพี่น้อง
ก็ลืมเปิดแฟลชเท้า
<laughs>
<laughs> แล้วพออย่างมามันคือมืดตื้อๆแท้
เบิ่งคลิปน้องมินนี่
ดราม่าหนักไม่สอบเคยล่าน้องสาวหล่า ตอนนี้กำลังคุมอยู่3ช่อง เมื่อคืนเนี่ยนะ ยังห่อนอยู่ โอ้ยเผือก มีพนาวไปได้พี่น้องเว้ย อากาศอาจจะแม่นเปลี่ยนไป อึบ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  เผือก สบายดีปะลุง มันมีพาหนูน้อยมาเปิดงาน ยัง
ไว้ปะ
ห่อนเด้
แม่นะ ให้มา
เฮ้ย
เสือปลาเด้อ
<laughs> เขาจะเบิ่งป้าละชื่ออาหารปลาไปปล่อยเพิ่นว่ะ
ไปป่ะ
เขาจะบอก มันมีปลาเจ้าว่ะ
เออของเขาเจ้าเป็นเฮ็ดสงวนดิเจ้าตะกี้บ่
ถ่ายเลย
เจ้าคือบ่ซื้อมาซะ
จะซื้อได้ใช้อยู่
อ้าวก็ไปถามเขาเจ้าเลย ก็สิมีแหละเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พอๆกับซ่องน้องสลาคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นเขตสงวนนั่นป่าพี่น้องสงวนสัตว์น้ำเนาะ ไว้ให้มันออกลูกออกเต้า ขอถ่ายคลิปแด่เด้อ เฮาละบ่ได้มาเหิงแล้วบ่ฮู้ซ้ำว่ามีอันหม่องสงวน เพราะบ่ได้ซื้ออาหารปลามา มันสิเห็นปลา ซื้อมามันก็สิมากินอยู่บ่
กินแล้วเขาเจ้าเคยนะ
เออ มันชินแล้วเนาะ
มันก็สงวนแต่ในเขตนี้
พู้นเด้ พู้นฮอดพู้น 200 เมตร 225 เมตร เขาเจ้าเขียนไว้อยู่ในเทิง
เบิ่งนะ
ห้ามจับเนาะ คันเว้าแล้วก็หม่องนี้เป็นห้ามจับปลา คันไผจับมันถือว่าผิดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเขตสงวน นี่เด้นี่ วังสงวน วังเวิน ปราสาทเฮือนหิน บ้านเฮือนหินเนาะ
มันดักอีหลีเนาะเฮ้ยเนาะ
หยัง
ตอนที่เฮาไปอันบ้านอันป่าบักกูดเดียวลงมา จำวันน่ะดักอยู่พี้
เด้ ถ้าลำบักหูดกันนะ ผู้เลียวไปแล้วเป็นแปนหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ตรงข้ามกับสนุมาน
มันตรงบันไดเลย <laughs> สนุมาน เด็กขึ้น
เสียงขึ้นหน่อยหนึ่ง อันที่เห็นนี่ก็คือเป็นหมู่บ้าน บ้านดอนพี่น้อง
ปลามันสิเข้ามาอยู่ในนี้แท้บ่ มันบ่ออกไปจักที
ออกไปเข้ามาก็บ่เป็นหยัง
ก็เนี่ยบ่ให้ตึกบริเวณ
เออ บ่ให้ตึกบริเวณนี้ เพราะว่ามันคนบ่ตึกจักเทื่อมันก็สิมาอยู่ บัดนี้ก็มันออกแม่แพร่ลูกเด้ มันจั่งสิปลาจั่งสิหลาย เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดสงวนไว้ บ่ลงไปเบิ่งบ่
มา ข้อยสิให้มันขบนมเจ้า เอาบ่สิ จะได้นมใหญ่อยู่
ไป ไป อย่าไปเฮ็ด เขาสงวนกันยังวะ
สงวนแต่ปลา บ่ได้สงวนตูน
สงวนหมด อีหยัง แมงหยัง
ตูน
ตูน บ้านข้อยเอิ้นแมงปอ
ตูนขบนม
ป้าป้าขึ้นเด้ ฮ้อน
ป้าก็ต้องมาฮ้อน
ละว่าอยากมา
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้ทุกคน พบกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องจ้า ฝนตกตั้งแต่ 2 โมงพี่น้อง 2 โมงแลง ตอนนี้ตี 3 ครึ่ง ประมาณ 2 โมงกว่าๆ นี่แหละมันตกพี่น้อง จอดเป็นชั่วโมงแล้วจักปาด ลมแฮงแฮง ผู้ทางดอกไม้เฮาจนล้มปะง่าง ลูกสังเกตน้ำพี่น้อง อึ๊บ มันลม ต้นตะกบจนหัก ความลมแฮงนะ ต้นลมแฮงๆ นะคะ บ่กล้าถ่ายให้เบิ่ง ก็งัวเขาบ่แม่นมันกินดอกไม้แล้วบ่ แฮงอีหลีมื้อนี้ก็ได้ โอ้ น้ำมาให้นา